ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับค่าประจำหลักให้กับนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นเลยทบทวนกันก่อนนะคะ หลักจำนวนขวามือสุดของเรานะคะ จะเริ่มต้นที่หลัก หลักอะไร อ่ามาดูในตารางเลยนะคะ ทบทวนไปพร้อมกันนะคะ หลักจำนวนเราขวามือสุดเราจะเริ่มต้นที่หลักหน่วย นะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านแล้วก็สิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแล้วก็ล้านล้านใช่ไหมที่เขาเราเรียนไปในคาบก่อนๆทีเนี้ยในแต่ละหลักนะคะในแต่ละหลักจำนวนเนี่ยมันจะมีค่าประจำหลักของมันนะคะเช่นนะคะหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะค่าประจำหลักมันก็คือ ก็คือ หนึ่งค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะหลักสิบค่าประจำหลักของมันก็คือ สิบค่ะ หลักร้อยค่าประจำหลักของมันก็คือ หนึ่งร้อยค่ะ หลักพันค่าประจำหลักของมันก็คือ หนึ่งพัน หลักหมื่นค่าประจำหลักของมันก็คือ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนเป็นแนวตั้งเนาะยาวๆ ก็คือหนึ่ง หนึ่งหมื่นค่ะ นะคะ หลักแสนค่าประจำหลักของมันก็คือหนึ่ง หนึ่งแสนค่ะ หลักล้านค่าประจำหลักของมันก็คือหนึ่งล้าน หนึ่งล้านมีเจ็ดหลักนะคะ สิบล้านค่าประจำหลักของมันก็คือ สิบล้านค่ะมีทั้งหมดแปดหลักนะคะ ร้อยล้านค่าประจำหลักของมันก็คือหนึ่งร้อยล้าน หลักพันล้านนะคะค่าประจำหลักของมันก็คือหนึ่งพันล้าน หมื่นล้านค่าประจำหลักของมันก็คือหนึ่งหมื่นล้านนะคะ ส่วนแสนล้านค่าประจำหลักของมันก็คือหนึ่งแสนล้าน นะคะก็คือไปเรื่อยๆนะคะทีนี้มาดูค่าประจำหลักตรงนี้มีความสำคัญยังไงมีความสำคัญค่ะมีความสำคัญเชื่อมโยงกับเลขโดดนะจำเลขโดดได้ไหมที่ครูทวนให้วิดีโอแรกเลยเลขโดดมีทั้งหมดสิบตัวค่ะคือศูนย์ถึงเก้านะคะคือศูนย์ถึงเก้าตัวอย่างเช่นนะคะตัวอย่างเช่นมีจำนวนมาให้ เล็กไปไหมอ่ะ นะคะอ่านว่า หกล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสองทีนี้ครูขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้เลขแปดค่ะ ขีดเส้นใต้เลขแปดอ่ะทีนี้เขาถามเขาถามว่า ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูค่ะเขาขีดเส้นใต้เลขอะไร เขาขีดเส้นใต้เลขอะไรคะ เขาขีดเส้นใต้เลขเลขแปดก็เขียนแปดลงไป แปดคูณกับ ทีนี้ค่าประจำหลักของมันแล้วค่ะ แปดอยู่หลักอะไรคะ แปดอยู่หลักอะไร หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแปดอยู่หลักแสนค่าประจำหลักมันก็คือหนึ่งแสนเพราะฉะนั้นแปดคูณกับหนึ่งแสนค่ะ แปดคูณกับหนึ่งแสนเท่ากับ แปดแสน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแปดแสน คุ้นไหมไม่ยากนะคะไม่ยากต่อไป ถ้าคุณครูขีดเส้นใต้เลขสามล่ะ ขีดเส้นใต้เลขสามแล้วเรียนดูสามสองตัวนี้มีสามสองตัวใช่ไหมคะ ถามว่าตัวเลขมันเหมือนกันไหมตัวเลขมันเหมือนกันแต่มันต่างกันนะคะต่างกันตรงที่ว่ามันอยู่กันคนละหลักใช่ไหมอ่ะสามตัวแรกสามตัวนี้ สามตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะ อยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับสามร้อยใช่ไหมก็คือสามคูณกับหนึ่งร้อยแต่สามตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ อยู่หลักอะไรอยู่หลักหมื่น สามหลัก เลขนี้นะคะหลักนี้นะคะอยู่หลักหมื่นมีค่าเป็นสามหมื่นไม่เท่ากันนะคะเป็นตัวเลขเดียวกันก็จริงแต่อยู่คนละหลักเพราะฉะนั้นค่าประจำหลักของมันก็จะไม่เท่ากันนะคะอ่ะทีนี้มาต่อตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ เจ็ดสิบสองล้านเก้าแสนแปดหมื่นหกพันสามสิบหกนะคะคุณครูขีดเส้นใต้ เลข สอง คุณครูขีดเส้นใต้เลขสองนะคะอ่าเริ่มค่ะขีดเส้นใต้เลขสองเอาสองมาใส่คูณรอเลยค่ะสองอยู่หลักอะไร สองอยู่หลักอะไรคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสองอยู่ในหลักล้านมีค่า มีค่าเท่าไหร่หนึ่งล้านใช่ไหม เขียนลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นสองคูณหนึ่งล้านเท่ากับ สองล้านค่ะ หรือสำหรับคนที่เข้าใจแล้วนะคะไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนอันนี้มาก็ได้ นะคะเช่นสาม สามอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ เก้าอยู่หลักแสนมีค่าเท่ากับเก้าแสนเขียนแบบนี้มาก็ได้นะคะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเพื่อที่จะทบทวนความเข้าใจของนักเรียนนะคะ อ่านพร้อมกันนะคะห้า ร้อยหกสิบเจ็ดล้านนะคะหกแสนแปดหมื่นสามสิบเก้านะคะทีนี้คุณครูจะขีดเส้นใต้แล้วนะ คุณครูจะขีดเส้นใต้ อ่า คุณครูขีดเส้นใต้เลขศูนย์นะคะซึ่งศูนย์ศูนย์อยู่หลักอะไร หน่วยสิบร้อยพันใช่ไหมคะศูนย์อยู่หลักพันหลักพันค่าประจำหลักของมันก็คือ หนึ่งพัน ก็คูณ หนึ่งพัน ค่ะศูนย์คูณ หนึ่งพัน ก็เท่ากับศูนย์นะคะอะไรก็ตามที่คูณศูนย์ก็จะได้เท่ากับศูนย์นะคะตอบแค่นี้ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้แบบฝึกหัดเรื่องนี้ไปนะคะเพื่อที่จะทบทวนความเข้าใจของนักเรียนแล้วก็ความรู้ของนักเรียนเดิมนะคะ ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่คุณครูจะสอนก็คือการกระจายนะคะการกระจายเพราะว่ามันจะสืบเนื่องจากเรื่องนี้เลยนะคะ การกระจายการกระจายคืออะไรการกระจายก็คือการที่เราเขียนจำนวน นะคะจำนวนให้อยู่ในรูปของการบวกกันนะคะของการบวกกันนะ อีกรอบนึงนะคะการกระจายคือการเขียนตัวเลข ในรูปของการบวกกันการบวกนักเรียนรู้จักอยู่แล้วนะคะสัญลักษณ์การบวกก็คือแบบนี้ นะคะทีนี้มันบวกกันยังไงนักเรียนจะต้องใช้ความรู้เรื่องของค่าประจำหลักนะคะเข้ามาช่วยด้วยเช่นนะคะครูยกตัวอย่างอันนี้เลยนะข้อนี้เลยนะคะ กระจายยังไงนักเรียนมาดู ดูหลักที่มันมากที่สุดก่อนมากที่สุดก็คือหลักร้อยล้านนะคะห้า อยู่หลักร้อยล้าน นะคะ ห้าอยู่หลักร้อยล้านมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยล้านใช่ไหม เขียนไปเลยค่ะห้าร้อยล้าน บวก บวกอะไรก็มาดูค่ะหกต่อไปเลขหกนะคะหกอยู่หลักอะไรคะหกอยู่หลักสิบล้านมีค่าเท่ากับหกสิบล้านนะคะ บวกกับ ต่อไปเลขเจ็ดค่ะเจ็ดอยู่หลักล้านมีค่าเท่ากับเจ็ดล้านนะคะ ต่อไปบวกกับหก อยู่ อยู่หลักอะไรหลักแสนมีค่าเท่ากับ หกแสนค่ะ บวกกับ แปดอยู่หลักหมื่นมีค่าเท่ากับแปดหมื่น บวกกับศูนย์อยู่หลักพันมีค่าเท่ากับศูนย์บวกกับ ศูนย์อยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับศูนย์บวกกับสามอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับ สามสิบ บวกกับเก้าอยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับเก้าหมดหรือยังหมดแล้วนะคะหมดแล้วก็ตอบแค่นี้ นะคะหมดแล้วก็ตอบแค่นี้ทีนี้บางคนงงว่าอ้าว ไอ้ห้าห้าล้านมาจากไหน หกเอ้ยห้าร้อยล้านมาจากไหนหกสิบล้านมาจากไหนใช่ไหมห้าร้อยล้านมันก็มาจากค่าประจำหลักใช่ไหมคะห้า อยู่หลักร้อยล้านก็คือห้าคูณกับอะไร ไม่ติดนะคะคูณไม่ติดก็คือห้าคูณกับอะไร ห้าคูณกับหนึ่งร้อยล้านใช่ไหม ห้าคูณกับหนึ่งร้อยล้านก็จะเท่ากับ ห้าร้อยล้านนะคะอันนี้คือสำหรับคนที่เข้าใจแล้วนะคะนักเรียนไม่ไม่จำเป็นจะต้องเขียนแบบนี้แบบนี้ก็ได้ นะคะไม่จะไม่จำเป็นจะต้องเขียนแปดคูณหนึ่งแสนก็ได้นะคะแค่นักเรียนรู้ว่าแปดมันอยู่หลักแสนมันก็มีค่าแปดแสน สาม สามตัวนี้อยู่หลักร้อยก็มีค่าเท่ากับสามร้อยสองอยู่หลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับสอง นะคะเจ็ดอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ หกอยู่หลักล้านมีค่าเท่ากับหกล้าน แบบนี้เขาเรียกว่าค่าประจำหลักส่วนการกระจายเราก็เอาค่าประจำหลักของแต่ละหลักเนี่ยมากระจายให้อยู่ในรูปของการบวกกันเมื่อมันบวกกันหมดแล้วมันผลลัพธ์มันก็จะได้เท่ากับ คำตอบนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะครูทบทวนความรู้เนื้อหาป สาม ให้เพียงสองเรื่องนะคะก็คือเอ่ ค่าประจำหลักกับการกระจาย เพราะฉะนั้นใบงานวันนี้นะคะก็จะเป็นค่าประจำหลักกับกับการกระจาย เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยทำงานส่งมาด้วย อย่าลืมนะคะใส่จุลภาคให้ถูกต้อง บางคนเนี่ยนับไปแค่สองตัวสองหลักเองนักเรียนใส่จุลภาคแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ หลักการใส่จุลภาคคือนับจากหลักหน่วยใช่ไหมหน่วยสิบร้อยก็คือสามหลัก หน่วยสิบร้อยสามหลักปุ๊บใส่จุลภาค พันหมื่นแสนใส่จุลภาค ล้านสิบล้านร้อยล้าน ถ้ามันมีก็ใส่นะคะ บางคนยังใส่ผิดอยู่นะคะ ยังใส่ผิดอยู่ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ เดี๋ยวใบงานเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวครูแปะไว้นอกคลิปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ส่งงานเพิ่มรูปในอัลบั้มของตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องสร้างอัลบั้มใหม่นะคะหนึ่งคนหนึ่งอัลบั้มเท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ